สวัสดีเจ้า พบกับน้องแนนเจียงใหม่เจ้า วันนี้มากิ๋นวันนี้มากิ๋นข้าวตวยกั๋น
เจ้าสวัสดีเจ้า
อ่ะ กิ๋นแล้วแม่ เอาข้าวมายองอย่างนี้นะ อันนี้จะเป๋นต้มผักละ วันนี้แก๋งใส่ป๋านิลนะเจ้า นี่ ทุเรียน แต่ว่ากิ๋นไปแพ็คละพี่ 400 บาท
นี่ผักอัน
อู้ ผัก ใหญ่ขนาดเลย
ผักโอลิง ผักใส่อันไข่
ว้าว สองพูเลยเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าน้องแนนก่อน ว้าว ย้าย ย้าย เอาก่อน เอาเท่าพี่ดูเนี่ย ปอดก็พูใหญ่ได้ไงวะ ผักละ มันเหมือนทุเรียน ของเหม็นๆ แต่มีประโยชน์ มันจะลำเลย ข้าวเหนียวทุเรียน
นี่ไงแป๋งข้าวมันนี่
มาแป๋งแล้ว เนี่ย ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย
ต้มผักละ ใส่ดอกข่านะ ดอกข่าเมาะ
พอเม็ดเนี่ย น้อยหน่อย เอาก่อน ข้าวเหนียวทุเรียน มะม่วงกิ๋นกับข้าวก็ลำ ทุเรียนกิ๋นกับข้าวก็ลำ เอาก่อน
แล้วก็
กิ๋นกำ
แล้วก็ยังไม่สูนกั๋นนะ
แก๋งหยัง หวานเนาะ แก๋งนี่หวานเนาะ
ลองน้องให้ก่อน
ใช่ เห็นไหม ลำขนาด ผักเจียงดาก็มี
ผักกุลิง
เอาผักกุลิง เรียกว่าผักเจียงดา กิ๋นแก๋งผักละดีกว่า โอ้ มีจุโละดอกข่าไป ดอกข่า มันบอกว่าบ้านเปิ้น เปิ้นจะใส่อะพริกแห้งหรือเปล่า
พริกหยังก็ได้
มันเปิ้นฮ้องว่าต้มเนาะ
ต้มแล้วพริกอันใส่ พริกหนุ่มจี่ก็ได้ บ่จี่ก็ได้
กลัวผักกูลิง นึกว่าผักเจียงดา เป๋นว่าผักกูลิง
ผักกูลิงเนี่ยเปิ้นแก้ความดัน เบาหวาน ไขมันได้หมดเลย ผัดใส่ไข่เหมาะ
นี่ นี่ กิ๋นนักๆ ยาย เหมาะขนาดเลยแม่ ต้มผักละนี่
แกะปีอย่าหยุดไว้ให้หน่อย
ไผ น้องอ่ะ
หยุดไว้ในตู้ค่ะ ผักละ มันโนนกับมัน
มันโนนมีต้นด้วย เหมาะขนาดแม่ แต่ผักละ
ต้มนะ
ต้มผักละเนี่ยแม่มัก มันแป๋งๆ ล้ำล้ำ พริกนะ มาเอามีพริกหนุ่ม
พริกมันใหญ่นักหวาน
แม่น
มันแบบนี้ มันมีพริกสีฟ้า
ต้มผักลายายนานี่มันคือที่สุดของที่สุดละพี่ นี่เอาเข้าก่อน มีอยู่ ทุเรียนอ่ะ ตัวจะกิ๋นทุเรียนเนี่ยอ่ะ
เหมาะทุเรียน กิ๋นนักแต่ก็บ่ดี
มันแปงเหรอ 800
เป๋นไขมัน ไขมัน
เอาไหม เอาเลย แก๋งผักละนี่คือที่สุดของที่สุดละของยายนาแป๋งนี่นะ ชูรสนะก่อ
มาใส่นะ หมอห้ามบ่หื้อป้อกิ๋นนัก หมอห้ามบ่หื้อตากิ๋นนัก เลยใส่นัก
นี่บ้านเฮากะผักละนี่ หมดแล้วกะ ต้นมันน่ะ มีบ่
มีหน่อย
ตำมะม่วง
มะกับนี่ได้กะ มันตีออกมา
ไอ้ผักละเมียงเนี่ย
เนี่ยข องกินบ้านเฮาเนี่ยมันถึงลำ ผัดอัน ผักตุลิงก็ได้ ผักเชียงดาใส่ไข่กันลำ กินจะไปกินเรียบอะไรอย่างมีในบ้านกิน
น้องอ่อนเคยเลือกกินอยู่แล้ว
มันเขียง
เงินมันเขียมตั้งแต่ฟังตั้งแต่เป็นละอ่อน ถ้าตังเขียม กินอย่างกินตามที่เปิ้น กิน
ตามที่เป็นยาเขากิน
ดำก็กินนัก
ลำกับกินนักมาลำกินน้อย มาลำแต่ก็ไปซื้อคนเดียว
จะไปเอามาตุกปอตุกแม่ อยากอย่างนี้ไปซ่อคนเดียวไข่ก็มีทอดกี่คนเดียว ง่ายกะจ้าง นี่เป็นกำอู้ที่สอนมาแต่ไม่ได้น้อย สมัยก่อนนะ แกงผักละก็ได้กินป่นเนอะแม่เจ้ามาตอนมันแรงป่น แบบนี้นี่ดีหน่อย ขาบได้คำนั้น ก่อนมันประหยัดนะลูกหลายเนาะ
เดี๋ยวนี้เตี่ย เกิ่งละ น้องนอน
มันมากป่านี่ก็อะไรนะ
ก้างหนักหน่อย
เอาก่อนจะใช้ก้างเหรอเอาก้างมันเอ้ยก้างว่ะกินมินี่ ยองไว้ให้ ยองไว้นี่
กินทุเรียนนี่มันไม่ก้าง
ใส่ก้างให้แม่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย กินมา ตัวมากป่ากินป่านักๆมันมีก้างรับรอง
ทุเรียนน่ะมันมีก้าง <laughs> ไม่ได้กินกับทุเรียนนะ
มีเห็นเบลเลอะ อยากก็ซื้อใหม่ เปิดซื้อมาฝาก เอาก่อน เอาก่อน
แล้วเขาก่อนกัน
เออผมรุดแล้วแม่ เดี๋ยวก่อนเนอะพี่ๆ นะ ไปมัดผมก่อน
ใส่ข่าหนุ่มเหรอมะ
ข่าเฒ่าบ่ บ่ลำเหรอ
อ๋อ เข้าบ่ลำ มันแข็ง
มันหอมเนาะ ลำขนาดเลย
กิ๋นบ่าเดี่ยวนี่ อันเนี้ยบ่าเดี่ยวกิ๋นเดี่ยวตึงลำ
แม่น
เอากิ๋น เอาไว้บ่ลำก็เหม็นละ อุ่นๆ ฮ้อนๆ เนี่ยลำนะ
ข่าอ่อนนะ เนาะ แม่ข่าอ่อนแต๊ๆ เลยอะ คือข่าอ่อนของจริงอะ เนี่ย
หอมหลวงอะ หอมแดง
มาเจ้า มากิ๋นด้วยกั๋น อันนี้มันเหนือข้าว
ตากผ้าเห็นไหม